สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เอสเธอร์เผยสาเหตุยังไม่พร้อมแต่งงานเคนภูภูมิ หลังคบหานาน สิบ ปี เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนต่างลุ้นข่าวดีกันเป็นอย่างมากสำหรับนางเอกสาวเอสเธอร์สุปรีย์ลีลา และเคนภูภูมิ หลังทั้งคู่คบกันมานาน สิบ ปี ล่าสุดเอสเธอร์ออกมาเปิดใจชัด ยังไม่พร้อมแต่งงานในเร็วๆนี้ อยากแต่งงานแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ขอรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน ทั้งเรื่องงานภาระต่างๆ และเรื่องการเงินส่วนที่เคนเคยบอกว่าขอเวลาอีก สอง ปี เจ้าตัวก็เห็นด้วย ถ้าครบ สอง ปีแล้วพร้อมก็ถึงเวลาต้องแต่ง เพราะเป็นช่วงวัยที่เหมาะสม ตอนนี้ยังไม่ได้คิดภาพตัวเองเป็นเจ้าสาว ขอให้ถึงเวลาจริงค่อยวางแผน พร้อมทิ้งท้ายว่าการแต่งงานสำคัญนะคะ เพราะเมื่อคบกันมานานก็ต้องมองอนาคตร่วมกัน เป็นครอบครัวเดียวกันในที่สุด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ